สถานการณ์น้ำในจังหวัดฉะเชิงเทราขณะนี้นะครับได้รับข้อมูลนะครับว่าตามที่เราเห็นภาพที่จากรังสิตนะครับ แล้วก็คลองหกวาคลองระพีพัฒน์นะครับ จริงๆเขาส่งน้ำมาตั้งสามวันที่แล้วนะครับเนื่องจากทางคลองระพีพัฒน์เนี่ยคันดินเขาเขาพังพอคันดินเขาพังก็ ท่วม สามสี่ หมู่บ้านเนี่ยเขาก็ลดน้ำลงแต่น้ำที่ลดไม่ได้นะฮะท่านจะสังเกตจากไอ้ตรงรังสิตนะฮะที่น้ำมาท่วมถนนเนี่ยน้ำน้ำบริเวณเนี้ยจะควบคุมไม่ได้เพราะเขาไม่ได้มาตามคลองเขาจะหลากเข้ามา ตอนนี้นะครับทางศูนย์ดอนเมืองก็บอกเราว่าน้ำเนี่ยจะขึ้นฉับพลันทันทีโดยเฉพาะที่ คลอง พระองค์เจ้าชัยานุชิตเนี่ยครับก็จะเป็นแม่น้ำสายหลักนะครับลองลองไปก็นครเนื่องเขตนะครับประเวศบุรีลม ครับในส่วนนี้และคลองต่างๆเนี่ยน้ำอาจจะท่วม ขึ้นสูงขึ้นนะอย่างต่อเนื่องในสิบวันนี้ครับน้ำเนี่ยครับจากที่ที่เรากำลังผันน้ำสูบน้ำจาก ท่าไข่เนี่ยครับสถานีสูบน้ำท่าไข่นะครับสูบวันละล้านนะครับตอนนี้เราถึงเมื่อสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเราสามารถรักษาระดับน้ำทุกคลองได้แต่ขณะนี้น้ำมันจะมาเป็นสองเท่าสามเท่าเนี่ยครับก็ขอให้พี่น้องเนี่ย ดูเรื่องระดับน้ำในแต่ละวันด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ใกล้คลองต่างๆนะครับจะมีระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในสิบวันนี้ครับเพราะว่าถ้าเรามองภาพว่าน้ำอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีมันเป็นน้ำแผ่นเดียวกันน้ำแผ่นนี้กำลังเลื่อนลงมาฮะเลื่อนเข้ากรุงเทพบางส่วนแล้วก็เลื่อนมาที่ฉะเชิงเทราเลื่อนลงนครนายกแต่ในที่สุดเนี่ยก็จะต้องกลับเข้ามาที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ผันออกแม่น้ำบางปะกงครับก็ข้อมูลเดียวกัน นะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจำเป็นต้องลงทะเลพอมาตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปที่คลองท่าท่ากัวใช่ไหม ไปท่ากัวท่าไข่ท่ากัวท่ากัว กี่ปีมาอยู่นี่กี่ปีแล้ว
นี่เพิ่งมาไม่ได้สองวัน
โอ้ สวัสดีครับ ครับ ร่วมแน่นะครับ